รู้ไหมมันเป็นอะไรอ่ะ
ปัจจัยก็หม่อมฉันก็ไม่ทราบพระเจ้าค่ะเขาดูโกรธเรามากเลยนะ
เธอ นี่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  นี่นี่
อะไร
โอ๊ยไม่ร้องไห้สิ <laughs> ขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ขอโทษที่ ฉันจับตัวเธอมาฉันขอโทษที่ฉันทำผิดกับเธอคือว่าฉันเข้าใจผิดน่ะฉันก็เลยมาขอโทษเธอไงอย่าโกรธฉันเลยนะฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเข้าใจฉันไม่โกรธเธอหรอก ฉันยกโทษให้กันแล้วกัน
<laughs> คือว่าฉันได้ยินเธอพูดกับพ่อฉันน่ะเธออยากมีฝีมือ แล้วเธอเห็นฉัน ตอนที่สู้กับเธออ่ะฉันเก่งปะล่ะ
ตอนที่สู้กันน่ะเหรอ
อืม
อืมจริงๆแล้วฝีมือเธอมันก็ไม่ได้แย่นะ
มันดีมากเลยใช่ปะล่ะ
ก็เป็นช่องเป็นฉาก
ก็เก่งไง ทำไมอ่ะเธอพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็ไม่มีอะไรมาก คือฉันก็อยากจะมี ลูกทรงลูกศิษย์บ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
อืม
พากูไปล้างตัวด้วย
อยากเป็นลูกศิษย์ป่ะ
งั้นเข้าใจแล้วล่ะ
อืม อะไรเล่า
ถ้างั้นก็
ก็อะไร
support ลูกศิษย์คนนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยเดี๋ยวฉันสอนให้ทุกท่าเลย รับรองได้เลยว่าเธอน่ะเก่งไม่แพ้ฉันแน่นอน
ขอบคุณมากนะ ถ้าเธอนั้นยอมเป็นครู ให้พี่ ได้ รู้วิชา ให้รู้ที รู้เธอ ได้ฝึกวิชาไว้ใช้
ถ้าคิดจะรัก การเรียน ก็ต้อง มันเพียรนะพี่
ได้เลยครับอาจารย์
จะสอนท่านั้น ท่านี้ ลูกศิษย์อย่าหนี ไปไหน
ถ้าหากว่าพี่ พลั้งผิด อาจารย์อย่าคิดเคืองกัน
นี่ ถ้าเรียนดี
ครับถูกครับ
มีรางวัล น้องจะบอกกัน ไว้ให้ แต่ถ้าคิดดื้อ และน่าดู
พี่กลัว ว่าครู มีใจ
ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะ
ไปไหนครับ
ไปเรียนไง
อ๋อ
ไม่ไปเหรอ
ขอเก่งๆเลยนะ
ได้
ขอบคุณมากเลยนะ
และแล้วปองแปงก็รับอาสาจาก